เจออาจารย์น่าจะ อัดหนัก
ก็ มันคือถ้า
มันสเอกโทรมาก็ไข้ขึ้นเลยแรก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 
เป็นค่ายเป็นทีมคือถ้า อะไรเขาเรียก ถ้าสอนหนังสือ
ครับ
มันยังสอน ให้อ่านกอไก่ยังไม่แข็ง แต่ว่า
ตอนนี้ สภาพร่างกายโอเค
เขาเรียนจบม.3 ไปแล้วนะ คุณเข้าใจไหมเขาชกมวยถ้าเรียนหนังสือเขาจบม.3
เข้าใจครับเข้าใจ
แล้วแต่มาเรียนกับผมบอกกอไก่มีงานไม่ชัดเลย
คืออยู่ตรงจุดนี้แล้วแต่ว่ามันมีจุดแก้ไขจุดเริ่มต้น
มันมี
นิด
มวยเนี่ยไม่คุยหรอก ผมทำมวยไม่คุยหรอก10 ตัวมันออกไปมีแพ้5 ตัวไหม นี่ไม่คุย มวยผมแพ้เพราะอะไร เรื่องน้ำหนักเรื่องตัวเล็กเตี้ยอะไร
เหมือนเมื่อวานใช่ไหมครับเมื่อวานชื่ออะไรนะ
เพชรพันล้านน่ะ
เพชรพันล้าน
เห็นไหม ขุมหนักไปชั่งน้ำหนักเท่าไหร่ตามพิกัด เขามาไม่ชั่งน้ำหนัก
ตอนแรกชก113นี่ขยับ116 14แล้วก็ไป116แล้วก็ชก118
ใช่ แล้วก็เขามีรายการอยู่ก่อนด้วยนะอาทิตย์หน้าแล้วบอกไม่ซ้อมเลยเป็นไปไม่ได้ แต่ไม่ได้เร่ง เชื่อ มวยเนี่ย พูดก็เลยพูดก็ได้ หนึ่งอุบลเนี่ย ซ้อม แต่ผมยังไม่ได้เร่ง คำว่าเร่งเช่น ต้องอัดต้องเร่งต้อง ระบบการหายใจต้องแน่นอน
แล้วเนี่ยอาจารย์อัดไปกี่สัปดาห์ครับสองที่อัดเลยครับ
ไม่ได้อัดก็
ก็ไปตามสเต็ป
คือซ้อม basic ไปก่อนเพราะว่า basic ยังไม่ดี
อาจารย์มาแก้จุด
แต่คุณอย่าลืมนะว่า
ไหนบ้างครับ
เขาเรียนจบม.3 แล้วนะ แต่เขากลับมาเรียนกับผมป.1 ใหม่
แก้ให้น้องจุดไหนบ้างครับอาจารย์ที่เติมให้ไป
ก็3 อย่าง 1อาวุธ 2ทรง
อาวุธที่ขาดคืออะไรครับน้อยเกินหรือหนักไม่พอหรือ
ไม่ใช่มันยังเก้งก้างมันยัง ไม่ถูกทักษะ
ต้องสวยต้องแก้กว่านี้
ถูกต้อง
แล้วมีอะไรครับที่แก้ให้น้องไป
ก็หลักเหลี่ยมเรื่องอะไรเรื่องหลักเหลี่ยมเรื่องอะไร
แล้วที่น้องมีอยู่แล้วคืออะไรบ้างอาจารย์ที่เป็นจุดเด่นๆเลยครับของหนึ่งอุบลที่อาจารย์มองว่า
Killing spirit
อะไรนะครับ
Killing spirit
คืออะไรครับ
Killing แปลว่าอะไร Kill แปลว่าอะไร
ฆ่า
เอ้คุณไม่เคยได้ยินคำนี้เหรอวงการกีฬา Killing spirit ก็คือ สัญชาตญาณนักรบนักสู้ เต็มร้อย
ถ้าเป็นมวยก็จังหวะเข้าเหลี่ยมจังหวะเพชฌฆาตอะไรอย่างเงี้ยครับ
เต็มร้อย เต็มร้อย เขาเรียก killing spirit นักมวยบางตัวเก่งอย่างใต้ชัก แต่พอเขาได้โอเคแม่งไม่เอาเขาไม่มี killing spirit
อันนี้ลูก
ไม่มีสัญชาตญาณนักฆ่า
แต่หนึ่งอุบล
นี่ดู
นอกจากอาวุธแล้วปรับอะไรให้น้องอีกครับก็ส่ง
ส่ง
ผมขออนุญาตรบกวนเวลาแป๊บเดียวครับก็เล่นมวยต้องออกตัวกันหน่อยนะครับใครอยากออกตัวกับผมพักยกเอกชุมพรครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วย add ไลน์ไปเลย @aek86 นะครับใส่ at ข้างหน้าตามด้วยตัว A ตัว E ตัว K แล้วก็เลข 8 กับเลข 6 นะครับหรือว่าจะสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่ข้างๆผมนะครับพักยกของผมเป็นระบบอัตโนมัตินะครับจบ 1 คู่ผมเคลียร์เงินเลยแล้วก็เล่นน้อย100 200เนี่ยสวยงามมากครับเพราะว่าของผมเนี่ยจริงๆแล้ว10 บาทก็เล่นได้นะครับเอาไว้ออกตัวเอาไว้ลุ้นเอาไว้เชียร์ของผมเนี่ยผมการันตีเรื่องของคุณภาพเรื่องของระบบแล้วก็เรื่องของการเงินใครมีปัญหาผมตามให้ทุกกรณีผมรับผิดชอบทุกกรณีนะครับแล้วก็ไว้ใจได้ครับหายห่วงฝากนะครับพักยกเอกชุมพร @aek86 ขอบคุณและสวัสดีครับ